สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์
การงาน พรุ่งนี้เตรียมรับมือกับสถานการณ์ให้ดี อาจจะมีเรื่องด่วนๆ มีคำสั่งด่วน มีงานเร่ง หรืออาจจะเป็นคำสั่งโยกย้ายแบบกระทันหัน ช่วงนี้เน้นให้ระวังในเรื่องของความขัดแย้งกับคนอื่น ระวังนะคะ อย่าไปล้ำเส้นใคร โดยเฉพาะคนที่มีอำนาจ หรือผู้ใหญ่ที่อาวุโสกว่า ถ้าเขาแข็งมา อย่าไปงัดข้อนะคะ ยอมได้ให้ยอม และระวังเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทาง หรือศาลพระภูมิที่เรามองไม่เห็น ระวังคำพูดคำจาของเราที่อาจจะไปลบหลู่ดูหมิ่นโดยที่เราไม่รู้ตัว และอย่าไปท้าทายกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ เพราะอาจจะส่งผลกับชีวิตเราได้
การเงินไม่ค่อยดีเลย จะไปยืมใครหรือคาดว่าจะได้เงินคืน เราอาจจะผิดหวังได้นะคะ ช่วงนี้ถ้ามีใครมาขอยืมเงิน ต้องบอกเลยนะคะ ว่ามีโอกาสไม่ได้คืนสูงค่ะ
ส่วนความรักสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างดีไม่มีอุปสรรคอะไร ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ผ่านเรื่องราวปัญหาต่างๆมาพอสมควร เหมือนได้เรียนรู้กันจนมีความเข้าใจในระดับหนึ่งแล้ว ค่อนข้างที่จะลงตัวมากๆค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะมีคนเข้ามาจีบ เป็นช่วงที่เราค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ดึงดูดจากทั้งเพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน ถ้าอยากจะส่งเสริมในเรื่องของดวงของความรัก ขอให้เน้นในเรื่องของการทำบุญ สวดมนต์ ไหว้พระ นั่งสมาธิ แล้วบุญกุศลจะหนุนนำให้เราได้เจอคนดีๆ มีชีวิตคู่ที่ดีค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ระวังในเรื่องของการทำงานดึก การพักผ่อนไม่เพียงพอ การนอนไม่เป็นเวลา แล้วก็ระวังในเรื่องของอาการของภูมิแพ้ด้วยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ค่อนข้างที่จะมีความทุกข์ความเครียดมาก เขาบอกว่าช่วงนี้ให้ดูแลความรู้สึกและอารมณ์ของตัวคุณเองด้วยนะคะ เพราะดูแล้วว่ามันจะมีในส่วนของบางคนนะคะ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของโรคซึมเศร้าตามมาได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีนัก ส่วนใครที่อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บอกเลยว่าต้องพักไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเล่นแล้วเนี่ยจะเสียมากกว่าได้นะคะ